ภาคผู้เยาว์ติเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออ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 
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เออลอดท้องบ่ได้ได้พี่มิ่งได้นั่น บ่แม่นพี่ปีนะ เอาสำรวจเบิ่ง มันเป็นกลิ่นไหนไม่ใช่พี่ปีไหม เฮ้ยเฮ้ย หูกลางเลยเฮ้ยหูกลางเลย หูกลางแล้ว ปาด บ่ยอมไปหาพี่เลยพุ่นพุ่น พุ่นอ่ะพี่เดินวนอยู่พุ่น เอาแล้ว ว้าย <laughs> เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ บันเทิงเลยเย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยการเล่นมืออีกเอาเอาโวยวายโวยวายโวยวายเฮ้ยเฮ้ย โอ้กาแฟมานั่งเฝ้าเลยทีนี้ กาแฟมาเฝ้าน้องเลย เออ กาแฟมาเฝ้าแล้ว เฮ้ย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 เฮ็ดหยังลูกสาวคอยเอ้ยเอ้ยภาคผู้เยาว์ติเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออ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  เออ
เอาวัวนี่นั่งลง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 
หนีก่อนวะสัน <laughs> หนีก่อน
ขอบคุณครับก่อนนะครับกินได้
เฮ้ยกินน้ำเน่
กินข้อมาเลย
กินน้ำเน่เพื่อน
กินประจำแล้ว
บ่เออแล้วไป กินบ่ล่ะ
โอ้ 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 อย่ากวนเขา ตัวป่วนเอ้ย
เรียนรวดมีแนวกินไปนี่ดอก แม่มันแนวมันนอนซะ นอนซะ ไม่ตามัน
พี่มิ่งมาเฝ้าน้องแล้ว อันนี้พี่มิ่งมาเลี้ยงน้องนะคะ พูดไหนเอ้ยยืนเฮี้ยงกันแหม เอ้ยยืนเฮี้ยงกันแหมยะตาหักแท้พี่กับน้องแหม เออมีการเตะอีก
เอ้ยผลไม้น่ะมันหลุดมือมันนึกว่าเป็นบอลเดี๋ยวเตะซ้ำเลยเหรอ หันเรียกน้องเร็วหันเรียกน้องเร็วเสียหมาน้ำเพิ่น
อ๋อหัดเลี้ยงหัดเลี้ยง
อุ้ยยืนเฮี้ยงกันแม่พิมพ์เดียวกัน อิหยังอ่ะอิหยังอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หาหมูเหรียญเราตัว
เออ
มากินน้ำมันนี่เร็ว
ป้าตู่กับเขาไปนอนข้างในนี่เขาเสยบ่ได้ย่านเลยนะคะ
ตู้ระวังสร้างในตู้
พี่กาแฟเขาบ่ได้อันนี้ละเด้ อิหยังล่ะ
ไปหาไปเร็ว
อิหยังล่ะ มาขอหยังน้ำพอเป่า พ่อเป่าบ่มีหยังให้ได้ล่ะ
กินเบิดแล้วกระเป๋าตังค์ก็ได้
แนมเบิ่งแน่แม่บ่เห็นมีกระเป๋าเลย
ไปอะไร ไปเด้อล่ะ
ให้กินเลย
หาหม่องถูซั่นตัว
เฮ้ยบอกว่าเพื่อนแม่นาย
<laughs> กิน เอาบัดกับพี่มิ่งคือบ่มักอันนั้นว่าบัดกับแม่คือกวนแม่ดีแท้
เร็วๆมากินน้ำใหม่เร็ว
ขนาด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  คุณแม่ไปยืนกินกับพี่มิ่งไป
เออ
เร็ว
บ่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาบน้ำแล้วแดงครึ่งตัว
เร็วๆมาหา
ช้างแดงครึ่งตัว พูดอะโชว์พลัง งัดใหม่
หางกับว่าแม่นสั่นดิหางเงี้ยวคือกันอีก
ยาว
ลากขึ้นอีกเพื่อน เพื่อน
ไปกินคุณแม่พี่มิ่ง
หางแม่เพิ่นก็หางเงี้ยวเลยพุ่นน่ะเบิ่งหาง
โอ้โห
ถึงดินเลยแล้ว
มิ่งบอกฟินมาก
เอาบ่ว่าปากก็ไปเลยบ่ไหน
ไปแล้ว
ไปแบ่งพี่ปีกินน้ำบ่ามิ่ง
ไปกวนแล้วกวนกาแฟแล้ว ไปกวนพี่กาแฟแล้ว สิไปนอนน้ำกาแฟแล้ว อ่ะนอนลงนอนลง
ตัดกาแฟเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนลงหลุมมันแหม นานเขาคูไว้แล้ว
ทำไอ้แย่ทำกัน
กาแฟก็มากมักเลยนอนหมองหลุมหมองนี่ มันเย็น
พี่แม่พี่อีกยืนกินอยู่นี่แม่
เนาะ แม่พี่มิ่งมาหาแม่ อุ้ย เออกาแฟป้าน้องออกไปพุ่นแน่ <laughs> ขยับหมองขยับหมอง อุ้ยเนาะ จังใดดีวะ ฮะ ฮะ เออ มาหาพี่มิ่งนี่แม่ เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ออกมาหาพี่มิ่งเร็วๆอันน่ะพ่อเปามารับเอาแล้วเร็วๆ
มามามา
ไอ้บอ
อันนี้เล่นกับพ่อ
บ่มา
น้องใบข้าว
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้เล่นกับพ่อเลย
มาเร็วมาเร็วกำลังแย่งนอนกันอยู่ กำลังแย่งนอนกันอยู่
เฮ้ มาแต่แม่อุ๋ย เอื้อเอื้อ <laughs> เขาคูแล้วเอื้อ เอื้อ เจอพี่กาแฟคูเลยอ่ะ เอื้อ ลองเบิ่งเสลียว กับแม่ตายพี่กาแฟกับบริยานเด้อ กระโดดต่อสู้กันว่าสั่น โอนหัวเขาอยู่ มาหาพี่มิ่งมาลูกมา
ยางที่กันบ่มีแห้งเนี่ย
มาหาพี่มิ่งไป ไปหาพี่มิ่งเด้อ เฝ้ากัน
มามาพี่
แดงดินแดงดินแดง
มามามา
ไปบ่
มามามา มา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  โอ้
ให้ขี้เกียจวะ ให้ขี้เกียจไป นั่งลงลาสิขี้เกียจ อีบ่ ดึงมือ ดึงมือไปใส่ สิอ่อนไปใส่
นุ่นจ้ะ
พี่กาแฟ
นี่นี่นี่
พี่กาแฟหวง
นี่ นี่มึงนั่งนี่
มิ่งมิ่งดูพ่อเปา อ้อนน้องอ่ะน้องอ้อนแล้วน่ะเห็นไหม
นี่
เห็นไหม
แฮ่แฮ่แฮ่
ดึงขาแล้ว
เออบ่สนใจเนาะเรียกร้องความสนใจเนาะ
ใจครับ
บ่สนใจผมหลายอ่ะสนใจตาหน่องอ่ะ
คนดาวดึงขาให้เฮามาจับอีก
เอ้ยเรียกร้องความสนใจเนาะ
ล้อเลียนซื่อๆล้อเลียนซื่อๆ
พี่ก็มาเล่นน้ำ
มาออกมาพี่แม่อุ้ยอย่าไปเฟี้ยหยังพี่กาแฟแท้เล่นน้ำกันอยู่เสมอเร็วๆมาเร็ว
มา มาพี่มาหาพี่มิ่งเด้อ
บ่มาเลย
มาบ่
ไปบนเล่นกับพี่กาแฟบ่เบื่อติ
บ่มาเลย
ฮะ เล่นกับพี่กาแฟบ่เบื่อติ
อุ้ยรำคาญแล้วเด้อรำคาญแล้วเด้อ รำคาญแล้วเด้อ้
โอ ยก็ไปมองเขาขุดไว้เนาะกาแฟเจ้าก็บ่ขุดเอง
ไปเล่นน้ำน้อง
รำคาญแล้วเด้อ สิหนีบ่หนี
อ่ะมานี่มา
เออ
อ่ะพี่ มา
มางึด
มาเร็วมาเร็ว
มางึดจักเม็ด
เอาห่วงแต่หมองดุมเจ้าของขุดไว้
ไปแล้วไปแล้ว
มา มามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้ว เออเออ เออเขาไปแล้วเออเออ
โอ้ย
เออ
เขาไปยังนั่น
ไปดู
เออ
เขาไปหาแม่ตาย
ห่วงแต่หมองเล่นนะวะ ห่วงแต่หมอง
ไปเลยดิ
หืมหืม ว้าย เขาหวงตีละเด้อนั่นมิ่งเอ้ยเขาหวงตีละมิ่งเอ้ย
ไปแย่งที่คนเราบอกว่าโอ๊ย
คุณ ไปพึ่งนะไปพึ่งแม่ตายแล้ว
เขาเลยบ่หานออกมา ไปเขาเลยบ่หานออก
ไปแล้วไปแล้วตามไปแล้ว ตามไปแล้ว
พี่แม่ ไปพอตะ
โอ้พี่กาแฟบอกรำคาญเด็กน้อยเว้ยว่าซั่นก็หนีอาดลาดเลย
ไปดีกว่าว่าสันกาแฟ
พูนไปแล้ว
ไปแล้ว
อีมา เออคันพี่กาแฟบ่หนีก็เลยสิบ่มาหาพี่มิ่ง
มาไปกอง
เย่เนาะ
นั่งลูกนั่งนั่งลง ใช่มิ่งขโมยกล้วยหรือเปล่า
คือดำดีแต่ว่า คือดำดีแต่ว่าพี่มิ่งนี่ เออ
รอพี่หมิงนอน
ใส่ล่ะใส่ล่ะเด็กน้อย
เอา
เออนั่น จัดการเลยจัดการเลย
มาขึ้นเลยมาขึ้นเลย ขึ้นเกียร์เลยมาขึ้นเกียร์พี่มิ่ง
ย่าน ย่านย่านบ่กล้ามาใกล้
เห็นนอนดอกแรงนี่เลย แน่นอนคือกัน ย่านก็นอนแต่ก็บ่เป็นอย่างนั่ง
เร็วๆมาหาพี่มิ่งเร็ว
เออ
ไป
จอบบอนจอบบอน
ย่านเขาทำกี่แตกบ่
จอบร้อยจอบร้อย
แต่ว่าเจ้าของนอนบ่เป็นหยังบ่
บ่กล้ามาวะ
เห็นผู้อื่นนอนอยู่หันเนาะบ่อน
ไม่กล้ามาน้องไม่กล้ามา
ยามแม่นอนแล่นหนีไปหาเล่นกับพี่ปี
คุณกาแฟเขามาอีกแล้ว
มามามาไม่เพิ่นสิหักอ้วน
ไปตัด
ไม่เป็นสิฮักไม่เป็น
จะได้
ไม่
สิฮัก
ตัดตะลิงอยู่เลย
เพิ่นสิหักจะได้ไปตัดหัวน้องไม่ได้กันมา
อันไว้เขาเนาะเป็นเหยียบเนาะหลังแอะอยู่
มา เอามา ลุกมา
เดี๋ยวไปหาตัดไป
ลุกลุก มาไปพี่
ต้นมวนไปเล่นใจกับมวนแบบ
มา
เออนอนดีเล่นดีแม่โอ้ขาวมนอกโลกเลยว่านอนเกียกเอาแป้งข้าวเดียว
ไปไปไปเนาะ เอาแล้ว
ไปไป
ไปไปต่อไปดิ
ครับผม
มาไปส่งพี่มิ่งก่อน
เดี๋ยวนี่ หมุนมาพี่พี่ไปไป
พี่มิ่งมาเร็ว
ไหนมามาพี่มิ่งจะกลับบ้านละเร็วเร็วเร็ว
น้องกัน น้องไปไปน้อง
พี่มิ่งจะกลับบ้านแล้ว
ไปน้องนี่ไปไป
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายใส่บ๊ายบายจังไดบ๊ายบาย
พอดิพอหัวน้องดิ
<laughs> กาแฟโอ้ กาแฟกับหวง
นอนยังวะ
หัวพี่
โอ้ กาแฟเอ้ย
มองนี่เย็นดี
หวังดีเลย
เขาขุดมาเช้า
นั่นแหละ
โอ้ยติดใจ
บ๊ายบาย
มาวนเขาอีกแล้ว
แต่พี่มิ่งบ่ว่าแต่ผู้ใดเลย
บ๊ายบายไปละเด้อพี่มิ่งไปละเด้อ
เออพุ่นอ่ะพี่ไปแล้วพุ่นแม่พุ่นแม่พุ่น ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเออนั่นไปเร็ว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  พี่มิ่งไปแล้วพี่มิ่งไปแล้ว โอ้ยเนาะ พุ่นพุ่นพุ่น งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย